ปะเล่นเนื้อเรื่องกันเถอะ ถ้าแปลผิดแปลพลาดแปลมั่ว แปลดำน้ำอย่างไรขออภัยมาณที่นี้นะ แต่จะพยายามนะ
หลงเข้ามาแล้ว กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ช่วงนี้แอบหาสปอนเซอร์อยู่นะ
อันนี้เป็นเรื่องราวของ Sereniel ใช่ไหม ขอโทษด้วยนะคะ ฉันขอไปห้องน้ำอีกทีนึงได้ไหมไม่ไหวแล้ว
目を閉じさせてください。
ผมก็ปวดหัวมากเลยอะครับขอพักสักครู่นะ ไม่น่ามาที่นี่จริงๆเลย
耐えられないだろうとは思っていたけど。
ฉันคิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องไม่โอเค อาการของเธอดูไม่ค่อยดีเนี่ยออกไปพักกันหน่อยดีกว่านะ นี่มันอะไรกันเนี่ย
可愛くないですか？
ไม่น่ารักหรอกคะ นี่คือโปรโตสที่บริษัทคากุยะฟาร์มาซูติคอลกำลังพัฒนาขึ้นมาอยู่เลยนะ พวกเราได้เลี้ยงดูพวกเขาอย่างขยันขันแข็งในสถานที่ที่อยู่เหนือนอกสายตาของจักรวรรดิเลยนะ โปรโตสอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ โปรโตสเนี่ยล่ะ
帝国が作戦室やカオス感染。
แม้ว่าจักรวรรดิจะเป็นผู้นำในการกำจัดความโกลาหล ถ้าเกิดว่าไม่มีโปรโตสของเราจักรวรรดินะคะ
小さなカオス一多いじゃないですか。
ก็อาจจะมีพวก chaos เล็กๆน้อยๆอีกเยอะ ก็มีหลายครั้งที่ อาจจะจัดการทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นนะ คุณยูกิก็คงจะเข้าใจเรื่องแบบนี้ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ ไม่ว่าเทราซิออนจะมีความเป็นอิสระจากจักรวรรดิมากแค่ไหนก็ยังมีปัญหาอยู่ดี เกี่ยวกับเรื่องเผ่าพันธุ์ของโปรโตส เทราซิออนก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นเช่นกัน นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเราบริษัทยาก็เลยต้องเข้ามาไงล่ะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างโปรโตสขึ้นมาด้วยตัวเอง
もう振り回される必要なんてありませんよ。
ถ้าเทคโนโลยีนี้ประสบความสำเร็จเราจะสามารถสร้างโปรโตสได้มากเท่าที่เราต้องการเลยนะ มันไม่น่าสนใจ หรอยูกิแบบนั้นสิ โอ้ เหมือนจะมีการปะทะกันเล็กน้อยนะ ในชั่วพริบตายูกิก็ชักดาบออกจากฝัก แล้วก็ชิซุรุไม่ตอบสนอง หัวของเบรนก็คงกลิ้งอยู่กับพื้นในทันที ชิซุรุเข้ามาป้องกันนางพยาบาลตะกีไว้นะยูกิน่าจะไม่พอใจ
消えろ。
ไปให้พ้นก่อนที่ฉันจะฟันแกด้วย บอกการเจรจาสิ้นสุดลงแล้ว วางดาบลงเถอะค่ะ ฉันคิดไว้แล้วว่าพวกแกมันน่าสงสัย ทำสร้างโปรโตสได้เท่าที่ต้องการได้งั้นเหรอ
そんな奴らがアスナを盗む。
ไอ้พวกนี้ไอ้คนที่ขโมยอสุนะไป โปรโตสอสุนะน่ะ
そんな簡単にないんだ。
ไม่ใช่ของที่พวกแกจะสร้างขึ้นได้ง่ายๆนะเว้ย
命がどんなに大事なのかわからないようだから
ไม่รู้เลยไงว่าชีวิตมันสำคัญมากแค่ไหนอ่ะ
直接教えてやる。
ฉันจะโชว์ให้ดู
殺してやる
ฉันจะฆ่าแก
よ。まあ。
แหมโกรธมากจริงๆเลยสินะ การสูญเสียโปรโตสที่สนิทที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับคุณสินะ ถ้าตอนนี้ไม่พร้อมที่จะเจรจาแล้วก็กรุณาถอยออกไปก่อนจะดีกว่านะ ยูกิฉันรับช่วงต่อเอง บ้าเอ้ย บ้า บ้า ฉันจะฆ่าให้หมด ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด เรนัวเธอก็ควรจะลดปืนลงด้วยนะ
分かってる。気を抜くわけにはいかない。
เข้าใจดีค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับโปรโตส ฉันคงลดการ์ดตัวเองไม่ได้หรอกนะ
ご安心ください。
ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เราไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนโปรโตสให้เหมือนกับแบบจำลองแบบที่เห็นที่นี่หรอกนะ
せんよ。
อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้อะนะ <laughs>
無駄な挑発はやめて。
พอได้แล้วนะคะ กับการ ยั่วยุไร้สาระเข้าเรื่องสักทีเถอะ
なぜ
ทำไมถึงขโมยพรีโมเนียมไป สร้างแบบจำลองให้สมบูรณ์อย่างนั้นเหรอ
気がか。
แหมใจร้อนจังเลยนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเอง
私たち
เป้าหมายของพวกเราไม่ใช่แค่การเลียนแบบโปรโตสเท่านั้นแต่เป็นการสร้างโปรโตสที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านะสิ
はるかに強力なファーストの創造でした。わかりやすか？
ให้อธิบายเลยไหมล่ะคะ เบรนหยิบแคตตาล็อกออกจากมุมห้องแลบมา เมื่อเปิดไปที่หน้าใดหน้าหนึ่งก็พบกับภาพประกอบของสัตว์ประหลาดแห่งความแห่งของเคออส
カオスモンスターは
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
いくつか
น้องคนนี้เป็นบอสของซีซั่นนี้นะคะ
樹木系、機械系、
ลอร์ดของเคออสแบ่งเป็นหลายประเภทได้แก่ต้นไม้เครื่องจักรและเนื้อหนัง เนื่องจากคุณเคยฆ่า เผชิญหน้ากับ monster มาแล้วมากมายคุณคงจะรู้ดี งั้นก็ขอยกตัวอย่างเป็นไอ้ต้นไม้แล้วกันนะ
決して改良したら
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณนำกิ่งก้านของต้นไม้มาต่อกับกิ่งก้านของสัตว์ประหลาดตัวอื่นและปรับปรุงพันธุกรรมซะล่ะ มันก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นนะ
かに強力な生命体を作ろうとしました。
ด้วยการหลอมรวมเข้ากันของสัตว์ประหลาดแล้วตั้งเป้าหมายที่จะสร้างสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากกว่าพวกโปรโตส
そこには莫大な技術と資金が投資された。
ทุ่มทุนด้านเทคโนโลยีและเงินทองจำนวนมหาศาลเลยล่ะ แต่ทว่า
行われた実験は、
ไม่นานมานี้การทดลองที่กำลังดำเนินอยู่ในห้องปฏิบัติการหมายเลข 0กลับส่งผลลัพธ์อันเลวร้าย
まさに最悪の結果を招いてしまいました。
โอ้ เบรนเปิดไปที่หน้าสุดท้ายของแคตตาล็อก เห็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อันนี้ผู้ชายเหรอ
かぐや製薬が誕生、白。
HA87 หรือที่จะรู้จักกันในชื่อฮาคุ คืออาวุธจำลองที่ทรงพลังที่สุดที่สร้างโดยบริษัทยา คาคุยะ เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากจนเราควบคุมไม่ได้และเริ่มอาละวาด
たのです。白が消滅すれば、
ปรากฏการณ์การบิดเบือนมิติที่ปรากฏขึ้นบนโลกใบนี้เกิดจากฮาคุเช่นกันเมื่อฮาคุหายไป
次元歪曲現象も同時に解消されるはずです。
ความผิดปกติที่เกิดขึ้นก็หายไปเช่นกัน
ので、
ถ้าปล่อยไว้โดยไม่ตรวจสอบห้องทดลองที่สร้าง
何としてでも処理しなけれ
ก็จะมีการรั่วไหลออกไปในภายนอกดังนั้นก็เลยต้องเข้ามาจัดการนะ
ばです。
และสิ่งที่เราเลือกใช้ในการจัดการก็คือพรีโมเนียม
ファーストと考えたのです。
เพราะเราเชื่อว่าตัวเร่งปฏิกิริยาที่หลอมรวมกับโปรโตสและเคออสเข้าด้วยกันจะสามารถฆ่าฮาคุได้
さあ、
จบการอธิบาย
要はすることが
เป้าหมายคือการกำจัดสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ซึ่งเป็นสาเหตุของความผิดปกติเหล่านี้นั่นเอง
私たちの。いいえ、
ไม่สิ
言うべきですね。
ต้องบอกว่านั่นแหละเป้าหมายของพวกเราสินะเราถึงอยู่ด้วยกันในตอนนี้น่ะ
もう同じ船に乗ったんですから。
หน้าด้านเสียจริง
思っていたより
คุณทำเรื่องที่แย่เกินกว่าที่ฉันคาดไว้ซะอีก
ずっとおぞましいことをしていたの。わかりやすく。
มาคุยกันให้ชัดดีกว่า
私たちニウムを返す。
ถ้าพวกเราช่วยจัดการฮาคุให้
それで間違いないわね。
พวกเธอจะคืนพรีโมเนียมให้ใช่ไหม แล้วคุณจะต้องจัดการหาตัวอย่างเลือด จาก กัปตันด้วยนะ คุณต้องช่วยทำลายคู่โลกานี้ด้วยเช่นกัน อันนี้มัน ยุติธรรมแน่นะ ก็แค่ตามน้ำไปอะนะ
白を放ってジオンにもどんな影響が出るかわかりませんよ。
ถ้าเราปล่อยฮาคุไว้ตามลำพังมันอาจจะส่งผลกระทบ ไม่เพียงแค่ Data นะ แต่อาจจะแบบทั้งเทราซิออสเลยก็ได้
無理やり
พวกเราไม่แคร์หรอกนะที่จะเอาพิโมเนียมมาโดยวิธีการบังคับอะแต่การทำแบบนั้นมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างยิ่งพังพินาศกว่าเดิม
くれればいいんだけど。
หวังว่าแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับแบบจำลองในการวิจัยครั้งนี้นะ
要なんだから。
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับโปสโตสก็สำคัญกับเราเช่นกัน
のか、
นั่นสินะก็พูดได้ยากเหมือนกันว่าจะแบ่งปันข้อมูลให้มากน้อยได้แค่ไหนกัน
見極めが難しいですね。初期、
ถ้าเราย้อนกลับไปดูในระยะ
汚染された組織に
ในตอนต้นนะการทดลองนี้ดำเนินมาเป็นเวลานานแล้ว
モンスターの体液を注入することから始まりました。
แล้วก็มีการฉีดของเหลว จากร่างกายของสัตว์ประหลาดเข้าไปในเนื้อเยื่อที่ปนเปื้อนด้วย โอ
ちょうど敵
้ โชคดีที่เรามีตัวอย่างทดลองที่เหมาะสม แล้วล่ะ
汚染された状態で生まれ、
หน้าตาคุ้นๆ
死にかけていた人間を救ったのですから、その実験だけは大成功でした。
พวกเขาช่วยชีวิตคนที่เกิดมาในสภาพปนเปื้อนซึ่งเกือบเสียชีวิต ดังนั้นการทดลองนี้จึงประสบความสำเร็จอย่างมาก
データはことはないですね。
คาดว่าข้อมูลถูกเก็บไว้ในห้องปฏิบัติการที่1แต่เนื่องจากเป็นข้อมูลเก่าจึงไม่มีใครตรวจสอบจริงจัง
ただ、
แต่ก็
大花開き始めた時代だと言っていました。
ผู้ อำนวยการห้องปฏิบัติการที่1กล่าวว่านี่เป็นช่วงที่ธุรกิจเทคโนโลยีชีวภาพของบริษัทคากุยะเนี่ยกำลังเริ่มฟื้นฟูแล้วล่ะ ใช่ แสดงว่าน้องเซนี่เป็นตัวอย่างทดลองด้วยใช่ไหมคะ
怖いよ。
แม่ พ่อ หนูกลัว
モンスターが目の前から離れない。
มอนสเตอร์ไม่ยอมปล่อยหนูไป ช่วยหนูด้วย
体がバラバラに。
ร่างกายของหนู ถูกฉีกเป็นชิ้นๆ
Sereniel。
เซเรเนีย
また悪い夢を見たの？
ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
ああ。
แค่ฝันสินะ
よかった。過去に戻っちゃうかと思いました。
ดีจังเลย เปโกะ ฉันนึกว่าฉันกลับไปอยู่ในอดีตอีกแล้ว
そうかそうか。無事でよかった。
โอ้โอนะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ ตรวจสอบเรื่อง Data เสร็จหรือยัง
はい。
หัวหน้ายูกินะได้ส่ง Data มาแล้ว
テラシオンに脅威農船出動が可能です。
ถูกพิจารณาว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อเทราซิออน ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าที่จะมีการปฏิบัติภารกิจนะ เดี๋ยวถ้าเปโกะพร้อมเมื่อไหร่อ่ะ เราก็
へへ、
เตรียมปฏิบัติการ
私は1 時間前から準備できてたよ。すぐに出発しよう。
โอ้เตรียมตัวมาเป็นชาติแล้วไป เรียบร้อยนะ นี่ แค่ตอนที่1ล่อไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะแปลเสร็จแล้วดูสิ
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอ๊ะเฮ